สวัสดีครับทุกท่านก้าวเข้าสู่ Wake Up Channel Channel ช่องที่ชวนคิดชวนคุย กระตุ้นกระตุกกระชากทำให้เอะใจและสร้างแรงบันดาลใจนะครับ ทุกท่านครับ เราเคยตั้งเป้าหมายไหม เชื่อว่าทุกคนเคยนะครับ อย่างน้อยก็มีความอยากเนาะเด็กๆ อาจารย์ก็อยากจะ เป็นคนร่ำรวย อยากจะเป็นมหาเศรษฐีนะ อยากจะมีเงินเยอะๆอยากจะเป็นนักการเมือง อยากจะเป็นรัฐมนตรี บางครั้งก็อยากเป็นเสือเออเกิดปีเสือเกิดปีเสือนะบางครั้งก็ฝันอยากเป็นนก ไอ้พวกนี้ใช่การตั้งเป้าหมายไหมก็คงไม่ใช่เนาะมันเป็นได้แค่ความอยาก นะครับแล้วทำยังไงล่ะเราจะตั้งเป้าหมายแล้วได้ตามที่เราต้องการ เขาทำอย่างไรกัน ใช้เครื่องมืออะไรกัน อันนี้สำคัญละเนาะ <coughs> การตั้งเป้าหมายเนี่ยถ้าไม่มีเป้าหมายเลย ชีวิตก็คงไปไม่ถึงไหนแน่ๆเนาะเขาบอกว่าคนมีเป้าหมายใดๆเลยเนี่ย ก็เท่ากับไม่มีชีวิตแล้ว ต่างประเทศเขาใช้คำว่า begin with the end in mind นะครับของถ้าใครศึกษาหลักของ Seven Habits เนาะคุณสตีเฟน อาร์ โควีก็เขียนเอาไว้นะครับ เป็นอุปนิสัยผู้ทรงประสิทธิผลข้อที่สอง begin with the end in mind เริ่มต้นจากจุดมุ่งหมายในใจเราจะต้องมีเป้าหมายเนาะ การตั้งเป้าหมายก็มีหลายแบบนะครับ บางคนอาจจะทำร้อยร้อย dream list เขียนออกมาเลยอยากได้อะไรอยากได้อะไร แล้วก็เช็คไปทีละตัวว่าได้สำเร็จหรือยังสำเร็จหรือยังได้หรือยังบรรลุหรือยังก็ได้ มันก็ทำให้เราสนุก กับความสำเร็จในแต่ละเรื่องนะครับ บางคนก็ตั้งเป้าหมายนะครับ โดยรู้ว่าวัตถุประสงค์ตัวเองคืออะไร ยิ่งการทำงานเนาะเราเรียกว่า management of by objective ทำตาม objective นั่นแหละนะครับ การตั้งเป้าหมายอาจจะมีการตั้งเป้าหมายแบบระยะยาว ระยะกลางระยะสั้นใช้เวลากำกับก็ได้ นะครับ อยากจะ บรรลุเป้าหมาย ใช้เวลาเท่าไร นะระยะกลางเท่าไรเป้าหมายคืออะไรนะครับ หรือบางคนก็อาจจะใช้ระดับของเป้าหมายก็ได้ เป้าหมายสูงสุดในผลลัพธ์คืออะไรที่จะสร้าง ระดับกลางหรือขั้นต่ำสุดของผลลัพธ์ จริงๆ อาจารย์ก็ใช้เยอะเนาะส่วนใหญ่ใช้คำว่า bottom line result a month ขั้นต่ำสุดของผลลัพธ์ในแต่ละเดือนคืออะไร อาจารย์ก็จะมีขีดเส้นใต้ไว้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ต้องได้คืออะไร นะครับนี่ก็ตามแต่ครับวันนี้เราจะพูดถึงการตั้งเป้าหมายโดยใช้คำว่า smart D ซึ่งเราเราใช้กันทั่วโลกนะครับ smart D S M A R T บวกตัว D ด้วย รับรองครับ ถ้าท่านตั้งเป้าหมายแบบ smart D ได้ชัด ผลลัพธ์ท่านปังแน่นอน ตั้งเป้าหมาย แบบ SMART ดียังไงให้ได้ผลลัพธ์ปังนะครับ S M A R T มีตัว D ด้วย เราไปทีละตัวกัน S ตัวแรกครับ specific เป้าหมายต้องเฉพาะเจาะจงกว้างๆไม่ได้นะต้อง narrow down มากที่สุด เราจะได้ชิ้นนั้นเป็นชิ้นเป็นอัน ไม่เบลอไม่บานไปออกไป นะครับ เช่น ตั้งเป้าหมายเก่งภาษา เอาใหม่ตั้งเป้าหมายเก่งภาษาอังกฤษเฉพาะเจาะจงขึ้นไหมครับ เอาใหม่ตั้งเป้าหมายเก่งเขียนภาษาอังกฤษ English writing เฉพาะเจาะจงขึ้นเนาะเอาใหม่ตั้งเป้าหมายเก่งเขียนภาษาอังกฤษทางธุรกิจ Business English Writing นั่นแหละครับ narrow down มากที่สุด จะได้งานชิ้นนั้นผลลัพธ์ชิ้นนั้นทันที เช่น ตั้งเป้าหมาย ลดน้ำหนัก เขาดูเฉพาะเจาะจงดีเนาะเอาใหม่ ตั้งหมายลดน้ำหนักจนสามีทัก แปลว่ามันต้องสลิมระดับหนึ่งเลยจริงไหมสามีทักได้ หรือตั้งหมายลดน้ำหนักจนสามารถเดินแคทวอล์กได้ ว้าว หรือตั้งหมายลดน้ำหนักจนสุขภาพจนสุขภาพมันเปลี่ยนเลย นะเพื่อนร่วมงานทักได้นะครับรู้สึกว่าต้องถามเราว่าทำอะไรมาดูดีจังอยากทำตาม อันนี้แปลว่าเราตั้งเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจง นะเพราะฉะนั้นเป้าหมายท่านต้องเฉพาะเจาะจงมากๆเลยนะครับหรือฝ่ายขายครับ ตั้งเป้าหมาย ตั้งเป้าหมายประสบความสำเร็จในงานขายอันนี้มันก็กว้างเกินไปไม่รู้มันเรื่องอะไรจริงไหมครับ อาจจะเป็นว่าตั้งเป้าหมาย ตั้งเป้าหมายเพิ่มยอดขายอันนี้ได้ จริงไหมครับหรือตั้งเป้าหมายเพิ่มผลกำไรอันนี้ได้มันต้องเฉพาะเจาะจงแบบนั้นเลยว่าเราจะตั้งเป้าหมายอะไร หรืออย่างอาจารย์ ตั้งใจมีเป้าหมายทำยูทูบเบอร์เป็นยูทูบเบอร์ในหนึ่งปี นะครับถ้าบอกว่าตั้งเป้าหมาย ที่จะทำ digital transform อันนี้มันก็กว้างเกินไป ตั้งเป้าหมายที่ทำ digital marketing ก็กว้างเกินไปมันเป็นชิ้นอะไรล่ะ นะครับปีที่แล้วอาจารย์ตั้งเป้าหมายที่จะทำออนไลน์ training ออนไลน์แล้วก็ทำเป็นชิ้นนั่นแหละจนมันสำเร็จไป ปีนี้ตั้งเป้าหมายที่จะเป็นยูทูบเบอร์ก็เป็นชิ้นนี้แหละ มันต้อง specific แบบนี้เลยแล้วเราจะได้โฟกัสงานชิ้นนั้นเพราะฉะนั้นเป้าหมายที่ specific ต้อง narrow down มากที่สุด เป็นชิ้นนั้นเลยท่านจะได้ผลลัพธ์ชิ้นนั้นจริงๆ S เราไปแล้วตัวต่อไปคือตัวอะไรครับ S M Smart S M Measurable เป้าหมายต้องวัดได้ เป้าหมายไม่วัดไม่ได้มันจะเบลอจนไม่รู้ว่าเอ๊ะเราคืบหน้าไปแค่ไหนแล้ว จากจุดเริ่มต้นไปปลายทางที่ต้องไปถึง นะครับเพราะฉะนั้นต้องมี measurable นะครับถ้าวัดไม่ได้ประเมินไม่ได้หรอกนะครับเราก็ไม่รู้ว่าจะต้องประเมินยังไงจริงไหมครับ เช่น ตั้งเป้าหมาย ตั้งเป้าหมายลดน้ำหนักสมมตินะครับตั้งเป้าหมายลดน้ำหนักตัววัดคืออะไรครับเราก็ต้องมีมาตรวัดจริงไหมน้ำหนัก อาจจะไม่พอน้ำหนักอย่างเดียวอาจจะไม่ได้บอกอะไรอาจจะเกิด yoyo effect ได้เช่นตั้งเป้าหมายลดน้ำหนักจนสามีทักอาจจะเรื่องน้ำหนักก็ส่วนหนึ่ง body age ดูอายุร่างกายรู้การเผาผลาญไหม ให้มันมาเท่ากับอายุจริง หรือน้อยกว่าก็ดีเนาะหรือรอบเอวรอบขาสะโพกสะโพกเห็นไหมครับมันตัววัดมันต้องหลายตัว หรือ บี เอ็ม ไอ เห็นไหมครับอืมหรือมวลกล้ามเนื้อที่เพิ่มขึ้นเนี่ยอันนี้เรียกว่าดัชนีชี้วัด measurable ตัววัดพวกนี้ทำให้รู้ว่าจะไปถึงเป้าหมายได้หรือไม่ นะครับหรือตั้งเป้าหมายยอดขาย เพิ่มยอดขาย ตัววัดอะไรครับอาจจะเพิ่ม ฐานลูกค้าไหม กี่เปอร์เซ็นต์ดีบอกมาให้ชัดเจน แต่ว่า เราต้องรู้ baseline เดิมนะครับเรามีลูกค้าอยู่แล้วเท่าไหร่เราจะได้รู้ว่าเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์ สมมติว่าเพิ่มลูกค้าสองร้อยคนอันนี้อาจจะไม่ตอบอะไรจริงไหมเพราะลูกค้าเราอาจจะมีสองร้อยคนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตัววัดนี่มันต้องถ้าเราต้องการเพิ่มขึ้นนั้นลูกค้าก็ต้องเพิ่มขึ้นจริงไหมก็ต้องรู้ baseline เดิมฐานเดิม นะเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์นะเพิ่มเครือข่าย นะ partner กี่เปอร์เซ็นต์ หรือรักษาลูกค้าเก่ากี่เปอร์เซ็นต์อย่างนี้ได้นะครับตัววัดท่านต้องชัดเจน หรือจำนวนลูกค้าคืนสินค้าที่ลดลงกี่เปอร์เซ็นต์ หรือจำนวนข้อร้องเรียนลูกค้า ที่ลดลงกี่เปอร์เซ็นต์อย่างนี้ได้นะครับเห็นไหมครับถ้าตัววัดชัด ท่านก็จะทำยอดขายเพิ่มขึ้นได้จริงไหมครับ หรือตั้งเป้าหมายอะไรล่ะอาจารย์เป็นจะทำยูทูบเบอร์เพราะตัววัดของอาจารย์ก็คือโอเค ในหนึ่ง week ต้องมีการถ่ายทำวิดีโออย่างน้อยๆสามช็อตแน่ ตัววัดต้องชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ อืมเราถึงจะไปถึงได้จริงไหมครับแปลว่าอะไรครับแปลว่าในหนึ่งเดือนเราก็จะมีในหนึ่งสัปดาห์สามช็อตในหนึ่งเดือนเราจะมีตั้งสิบสองถึงสิบห้าช็อตได้ โดยประมาณจริงไหมครับพอไปไปในหนึ่งปีเราก็จะได้ร้อยช็อตได้เป็นต้น หรือตั้งเป้าหมายเนี่ยจะเป็นยูทูบเบอร์ก็ต้องมีคนเข้าดู ก็ต้องมีมาตรวัดนะครับคนเข้าดูกี่คนคนกดไลค์กี่คนคนติดตามกี่คนบอกมาเป็นจำนวน ให้มันถึงที่จะเป็นยูทูบเบอร์ได้ เป็นต้น นะครับอันนี้เรียกว่าตั้งเป้าหมายที่วัดได้ measurable นะครับถ้าวัดได้เราจะรู้เลยว่าเราต้อง workload เท่าไหร่ จากจุดเริ่มต้นไปปลายทางได้ ตัวต่อไปครับคือ action plan แน่นอนนะครับ เป้าหมายที่ปราศจากซึ่งการลงมือทำมันก็ nothing นะครับ เป็นแค่ planning จริงไหมครับ เพราะฉะนั้น action plan สำคัญนะเราไม่สามารถที่จะ achieve goal ได้ถ้าขาด action plan นะครับ แต่ action plan นะครับ ประเด็นสำคัญอยู่ที่ว่าเราไม่สามารถแสวงหาผลลัพธ์ใหม่ๆ จากพฤติกรรมเดิมๆได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราตั้งเป้าหมายสูงกว่าเดิม action plan ก็ต้องเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม หรือแตกต่างจากเดิมนะครับ หรืออาจารย์บอกว่าอาจารย์จะทำยูทูบเบอร์นะครับให้จำนวนคนเข้ามาเท่านี้คนติดตามเท่านี้คนอาจารย์ก็ต้องมี action plan จริงไหมครับ เช่นประชาสัมพันธ์ยังไงประชาสัมพันธ์ในกลุ่มไลน์กี่กลุ่มแต่ละกลุ่มมีกี่คน action plan ต้องแบบนี้เลยนะครับ action plan อาจารย์จะเอาลิงก์ตัวเองไปฝากไว้ในในในห้องไหนได้บ้างนะครับในเว็บไซต์ไหนได้บ้าง อาจารย์ก็ต้องมี list หรือ action plan อาจารย์ตอนฝึกอบรม จะประชาสัมพันธ์ยังไงกับผู้เข้าอบรมเป็นต้น action plan ก็ต้องละเอียดแบบนั้นเลย มันถึงจะไปถึงเป้าหมายได้นะอย่าลืมนะครับ เราไม่สามารถแสวงหาผลลัพธ์ใหม่ๆ จากพฤติกรรมเดิมๆ หลายคนพลาดเรื่องนี้มากครับ อยากได้เป้าหมายใหม่ แต่ทำเหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดไม่มีวันได้เป้าหมายใหม่แน่นอน ครับ เราได้ S ได้ M ได้ A แล้วต้องไปตัว R ครับ realistic realistic นะครับ เป้าหมายนั้นต้องท้าทาย จูงใจเราอะแต่เป็นไปได้เป้าหมายไม่จูงใจมันก็ธรรมดาธรรมดาจริงไหม มีทำยอดเป็นฝ่ายขายทำยอดขายได้เดือนละห้าล้านปีเดือนถัดไปก็ตั้งเป้าหมายห้าล้าน มันก็ไม่ท้าทายจริงไหมเดือนถัดไปก็อีกห้าล้านก็ไม่ท้าทายเนาะอาจจะต้องเพิ่มสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ กันแล้วแต่ท่านเนาะแต่มันต้องท้าทายเต็มไปได้นะแต่ว่าถ้าเป็นถ้ามันท้าทายมากแต่เป็นไปไม่ได้เราก็ไม่ทำเหมือนกันเนาะทำเดือนนี้ห้าล้าน แต่ละเดือนทำมาได้ห้าล้านห้าล้านหกล้านห้าล้านหกล้านเดือนถัดไปบอกว่าตั้งเป้าหมายห้าสิบล้าน อันนี้มันท้าทายจริงแต่มันเป็นไปได้ยาก planning เลยเป้าหมายเอาไว้เฉยๆตรงนั้นแหละบางคนก็ upset กับเป้าหมายเลยก็มีเพราะเป้าหมายนั้นควรจะท้าทายและมันทำได้ด้วยไม่ใช่มันทำไม่ได้เช่นเป้าหมายลดน้ำหนักอืมลดน้ำหนักสิบกิโลในหนึ่งเดือนท้าทายนะครับท้าทายมากแต่ควรทำไหมมีคนทำได้นะครับแต่เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเป็นไปได้แต่สิ่งคนไม่ควรทำก็ไม่ควรทำนะครับทำไมไม่ควรทำหรอเพราะตับของเราเนี่ยมันขับขับไขมันออกเนี่ยเดือนหนึ่งเต็มที่ก็สี่กิโลกำลังสวยนะครับแม้นตับพังได้มันทำงานหนักเกินไประบบเผาผลาญอาหารอาจจะพังได้สุดท้ายแล้วลดไปได้ดีมากๆแต่ก็โยโย่อยู่ดีเป็นต้นเพราะฉะนั้นมันต้องท้าทายเป็นไปได้แล้วอยู่บนพื้นฐานข้อเท็จจริงระดับหนึ่งด้วย นะแต่เป้าหมายก็ไม่ใช่สมการสักทีเดียวเนาะไม่ใช่หนึ่งไม่ใช่ว่า จากหนึ่งเป็นสอง สองเป็นสาม สามเป็นสี่มันก้าวกระโดดได้แต่ก้าวกระโดดก็ต้องอยู่บนข้อเท็จจริงเช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นตัว realistic ก็สำคัญนะครับถ้าเราตั้งเป้าหมายแล้วเรารู้สึกมันท้าทาย ทำให้เราอยากทำมันแล้วมันก็เป็นไปได้ด้วยนั่นแหละครับคือตัว R ละ โอเคไหมครับถ้ามันท้าทายมากเป็นไปไม่ได้แปลว่าไม่ต้องครับไม่ต้องตั้งแต่ไม่ท้าทายก็ไม่ต้องตั้งนะครับจบป สี่ จะเป็นเด็กเลี้ยงควายนี่ไม่ต้องตั้งนะครับ เพราะว่าใช้ชีวิตธรรมดามันก็เป็นอยู่แล้วจริงไหมครับ อืมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูด้วยว่ามันต้องท้าทายและเป็นไปได้จริงโอเคไหมครับ S M A R ตัวไปครับตัว T ครับ Smart ครบ Smart เลยเนาะตัว T คือ Times Time Frame Timeline ได้หมดเนาะเป้าหมายต้องมีระยะเวลากำกับชัดเจน ขีดเส้นใต้ด้วยถึงไหนถึงนั้นไม่มี ท่านต้องรู้ระยะเวลาภายในหนึ่งเดือนภายในสามเดือนภายในหนึ่งปีต้องรู้โอเคไหมครับ นะตั้งเป้าหมายลดน้ำหนัก ท่านไม่ลดหรอครับถ้าไม่ขีดเส้นใต้ในสามเดือนหรอห้ากิโล นะหรือในสองเดือนหรอสามกิโลเป็นต้นนะครับมันต้องขีดเส้นใต้ด้วยนะครับท่านจะได้เป้าหมายนั้นมันทำให้เรา โฟกัสได้นะครับไม่นั้นมันก็ถึงไหนถึงนั่นเราก็อาจจะไม่โฟกัสอาจจะไม่สำเร็จอะไรเลยก็ได้ ตอนอาจารย์เขียนหนังสือ เขียนหนังสือเกี่ยวกับแนวคิดในการใช้ชีวิตอาจารย์ตั้งเป้าหมายเลยว่าหนึ่ง สามเดือนต้องจบหนึ่งเล่มให้ได้ เพราะงานประมาณนี้เนี่ยถ้าเราไม่ขีดเส้นใต้ว่าต้องจบตอนไหนนะครับสามปีก็ไม่เสร็จครับ ก็ขีดเส้นใต้เสมอ นะเป้าหมายที่ขีดเส้นใต้ท่านจะได้ งานชิ้นนั้นในระยะเวลากำกับจำกัดจริงๆแล้วท่านจะพบว่าท่านเป็นคนที่มีประสิทธิผลจริงๆ Smart S M A R T อาจารย์เติมตัว D ให้หนึ่งตัวครับ Desirable เป้าหมายนั้นต้องพึงพอใจที่ทำมันอยากทำมัน จะเรียกว่าเป็น passion ในเรื่องนั้นก็ได้นะครับ ถ้าเรามี passion ในเรื่องนั้นมากพอเนี่ยเราจะอยากทำมันแล้วว่าจริงไหม อืมอืมแต่ว่าหมายลดน้ำหนักจนสามีทัก ทำไมถึงอยากทำ อาจารย์ก็แซวเล่นๆนะเช่นสามีไปมีกิ๊ก <laughs> มันจำไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ได้นะ passion น่าจะถึงบางคนบอกว่าโอ้จะลดน้ำหนักนะ สองเดือนให้ได้หกกิโล เธอบอกอย่างนี้ครับ ตอนจบใหม่ๆอายุยี่สิบสองเป็นพิธีกรงานแต่งงานเพื่อนคนแรกในมหาวิทยาลัยครับ แล้วสองปีถัดมาครับเธอน้ำหนักขึ้นหกกิโลครับ หกกิโลตอนนี้เธอยี่สิบสี่อายุยี่สิบสี่เพื่อนคนที่สองแต่งงานครับเชิญเธอเป็นพิธีกรเธอบอกเธอรับตัวเองไม่ได้ เพราะว่าเคย เคยน้ำหนักเนี่ยสี่สิบแปด ตอนนี้ขึ้นมาหกกิโลห้าสิบสี่มันดูมันไม่ใช่อ่ะเธอบอกว่าเธอต้องลดให้เท่าเดิมอย่างน้อยต้องเท่าเดิมเพิ่มเป็นพิธีกรเพิ่มที่สองนี่คือตัวดีครับอาจารย์ว่าเธอไปถึง เพราะฉะนั้นทุกเป้าหมายนะครับลอง หาตัวกำกับดูว่าทำไมต้องมีเป้าหมายนั้น อาจารย์เหรอตั้งเป้าหมายเป็นยูทูบเบอร์แน่นอนเนาะ อาจารย์อย่างที่เรียนนะครับก้าวเข้าสู่วัย อีกสามปีเกษียณแล้วกันนะอืมอืมอืมเราก็อาจจะดูตกขอบโลกได้ดูโบราณได้ เพราะ passion อาจารย์ตัว D desirable คืออยาก ที่จะเป็นคนที่ทันสมัยขึ้น อยากอยู่ในโลกดิจิตอลมากขึ้น อยากอยู่ในโลกโซเชียลมากขึ้น นะครับมันยอมไม่ได้เราต้อง up trend ตัวเองตลอดเวลา นะเป้าหมายแบบนี้ครับทำให้อาจารย์มี มีแรงบันดาลใจที่อยากทำมันให้ประสบความสำเร็จ เป็นต้น นะครับเพราะฉะนั้นตั้งเป้าหมายแล้วอย่าลืมตัว D มันคืออะไร D ตัวนี้อาจจะไม่เพื่อตัวเองก็ได้นะเพื่อคนที่รักก็ได้เพื่อคุณพ่อคุณแม่ก็ได้เพื่อลูกเราก็ได้เพื่อสมาชิกในครอบครัวก็ได้ นะเพื่อเพื่อนก็ได้เพื่อคนเพื่อโค้ชเราก็ได้ อ่ะทีมฟุตบอลนะหลายคนเตะเพื่อโค้ชจริงไหม ไม่ได้รักโค้ชเราเตะเพื่อโค้ชบางคนเตะไล่โค้ชก็มีจริงไหม เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่าเป้าหมายนั้น ตัว D คืออะไร แล้วทำให้ตัวเองมีแรงบันดาลใจที่จะทำมันอย่างสม่ำเสมอมีวินัยที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งเหล่านี้ โอเคครบถ้วนนะครับ Smart D S M A R T ท่านจะได้เป้าหมายนั้นแต่ตัว D กำกับเอาไว้ให้เรามี วินัยที่ทำตรงนั้นให้ประสบความสำเร็จ ทำให้เรามีความสุขกับมันด้วยนะตัว D ทำให้เรามีความสุขให้เรารู้ว่าใกล้อาชีพเป้าหมายแล้วคนเราใกล้อาชีพเป้าหมายยังไงก็มีความสุขจริงไหมครับ โอเคอย่าลืมนะครับถ้าชอบมีประโยชน์นะ กดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามกันนะครับอืมนะ แล้วก็ถ้าสนใจการอบรมดีๆก็เว็บไซต์ด้านล่างเลยนะครับ the best training dot com นะครับ